ขนมเข่งถั่วแดงค่ะ ขนมเข่งธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ ยิ่งใส่ถั่วแดง ยิ่งอร่อยมากๆ ขนมเข่งออกมาสวยมันเงาแกะง่ายค่ะ เนื้อเหนียวหนึบไม่เละติดมือค่ะ ผสมแป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาลทรายค่ะ นี่ค่ะ ผสมให้เข้ากันดีก่อน เสร็จแล้ว เราจะใส่น้ำเปล่าค่ะ 250 ml ทยอยใส่ ใส่ 1 ส่วนใน 3 ส่วนก่อนนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำกะทิก็ได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าส่วนที่ 2 ลงไปค่ะ ส่วนที่เหลือไว้ใส่ตอนจบนะคะ ขยำจนน้ำตาลเขาละลายดี เดี๋ยวเขาก็จะเหลวขึ้นค่ะ นี่ค่ะ นวดด้วยนะคะ นวดสักพักหนึ่งเลยค่ะ ให้ขนมของเราเหนียวนุ่มหนึบอร่อย พอนวดได้ที่แล้วก็ใส่น้ำเปล่าส่วนที่เหลือให้หมด ขยำให้เข้ากันจะได้ความข้นประมาณนี้ค่ะ น้ำเปล่าที่แม่บ้านกะไว้จะพอดีเป๊ะเลยนะคะ ใส่ถั่วแดงบดหยาบๆลงไปค่ะ ใครจะใช้ครกตำหรือว่านำไปปั่นก็ได้ จะหยาบๆตามที่เราชอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วพักแป้งไว้ 15 นาทีก่อนค่ะ กระทงใบตองแห้งค่ะ ผ้าชุบน้ำเช็ดให้สะอาดก่อน แล้วนำมาทาน้ำมันพืชเพื่อไม่ให้ขนมติดค่ะ กระทงแม่บ้านใช้ขนาด 7 เซนติเมตร ใครจะใช้เป็นกระทงใบตองสดหรือถ้วยฟอยล์ก็ได้นะคะ นำมาเรียงลงในซึ้งค่ะ แล้วก็ตักขนมใส่ลงไป ซึ่งแม่บ้านก็จะได้ 7 กระทงนะคะ แล้วก็นึ่ง 2 รอบได้ทั้งหมดรวมทั้งหมด 15 กระทงค่ะ ขนมตักให้เต็มได้เลยนะคะ เวลานึ่งเขาจะฟูขึ้นมา เวลาสุกแล้วเย็นตัวเขาก็จะยุบลงไป นำขนมเข่งขึ้นนึ่งไฟกลางค่ะ เป็นเวลา 25 นาทีถึง 30 นาที แล้วแต่ว่าเข่งเล็กเข่งใหญ่ ครบเวลาขนมสุกดี เหมือนว่าเขาจะติดกัน แต่ว่าเวลาเขาเย็นตัวแล้วเขาก็จะแยกออกแบบนี้นะคะ หรือถ้าไม่แยกออกเราใช้กรรไกรตัดๆได้ค่ะ ขนมของเราเย็นสนิทแล้ว เรามาลองแกะกันดูค่ะ มันเงาสวยมากๆ นี่ค่ะ แกะง่ายสุดๆเลยค่ะ ขนมเข่งถั่วแดงน่าทานมาก ยืดๆนุ่มๆ เหนียวหนึบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ติดมือนะคะ ไม่เละ ลองชิมดูค่ะ มีความนุ่มเหนียวหนึบ ไม่หวานมากจนเกินไป เวลาเคี้ยวโดนถั่วแดงที่เปื่อยนุ่มๆ เข้ากันดีมากเลยค่ะ อร่อย ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ